สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ ติดตามข่าวกระแสข่าวมาแรงค่ะพี่น้องค่ะ จะเป็นข่าวที่ยินดีชื่นชมด้วยหรือเปล่า ที่ปวงชนชาวไทยรอคอยหรือเปล่าค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันมีข่าวออกมาเยอะแยะหนาหูออกมาทุกวัน เริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งแต่ที่ในหลวง ท่านได้ เหมือนกับว่า ให้ความเมตตาเจ้าคุณพระนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะตั้งแต่ที่เปิดเผยตัวแล้วก็มีการออกงานออกสื่อใส่เสื้อผ้าเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะใส่เสื้อผ้าเหมือนกันหวานแหววแล้วก็ตามที่เราเห็นตามภาพที่ท่านออกงานคู่กันเนี่ยก็เห็นเหมือนกับว่ามีความรักความเอ็นดูในหลวงมีความรักความเอ็นดูให้เจ้าคุณพระก้อยอย่างมากล่ะค่ะพี่น้องค่ะเราเองก็ผิดสังเกตอยู่ว่าแล้วคราวนี้ค่ะพี่น้องมันฟ้องด้วยภาพอย่างที่ว่าเท่าที่ มาดามหน่อยมีภาพ สอง สาม ภาพ สี่ ภาพอยู่ท้ายคลิปค่ะพี่น้องค่ะ หยิบภาพนี้มาเพราะว่า เพราะว่าเหมือนกับว่าท้องนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ไม่มีใครยืนยันยังไม่มีใครยืนยันยังไม่มีข่าวออกทางออกมาจากทางพระราชวังค่ะพี่น้องค่ะว่าเป็นจริงหรือเปล่าแต่เราก็รอรอในสิ่งที่อยากจะแสดงความยินดีอยากจะรออยากจะลุ้นว่าเป็นจริงตามที่ข่าวลือออกมาหรือเปล่าเพราะว่ามันฟ้องด้วยภาพภาพที่มาดามหน่อยหยิบยกมานี่ก็คือเป็นภาพที่ตัดออกมาจาก ในหลวงออกงานกับเจ้าคุณพระก้อยล่ะค่ะพี่น้องขามันมีภาพบางภาพอาจจะเป็นมุมกล้องหรือเปล่าเราไม่รู้อันนี้เราก็ไม่ยืนยันด้วยค่ะพี่น้องขาแต่ที่สำคัญก็คือเหมือนกับว่าหน้าตาของหม่อมก้อยเองก็จะ ตอบตอบล่ะค่ะพี่น้องขาเหมือนคนมีท้องหรือไม่ก็ตอนที่นั่งอยู่ตอนที่เดินตอนที่อะไรเนี่ย ก็จะเห็นเหมือนกับว่าท้องเพราะปกติเจ้าคุณพระเนี่ยเจ้าคุณพระเนี่ยเป็นคนผอมค่ะพี่น้องขาคนผอมไม่มีหน้าท้องหน้าท้องแบนราบเลย เราดูตั้งแต่ท่านเปิดตัวใหม่ๆอย่างที่ว่าแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะนูนๆขึ้นเป็นบวมๆขึ้นนั่นแหละค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยก็มองว่าน่าจะเป็นคนท้องแหละค่ะพี่น้องขาแต่ยังไม่มีสำนักข่าวไหนยังไม่มีข่าวจากทางพระราชวังออกมาว่าท่านเจ้าคุณพระท้องหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ฟ้องด้วยภาพเราเห็นจากภาพแล้วเราก็ ยินดีไว้ล่วงหน้าอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะจากการยิ่งโดยเฉพาะงานวันเกิดงานคล้ายวันเกิดของเจ้าคุณพระที่ออกงานพร้อมกันกับในหลวงของเรานะพี่น้องเนาะใส่ชุดสีฟ้าๆนั่นแหละค่ะพี่น้องมันเหมือนกับว่า ไม่ว่าจะเดินท่าไหนไม่ว่าจะมุมกล้องอยู่ทางไหนเนี่ยถ้าเราสังเกตดูท้องนี่มันก็จะเป็นเหมือนกับนูนๆออกมาหรือจะเป็นมุมกล้องหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ได้ยืนยันอย่างที่ว่าหรือจะเป็นมุมกล้องหรือจะเป็นเสื้อผ้ามันตุงออกมาหรือเปล่าหรือหม่อมก้อยอ้วนขึ้นหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ไม่สามารถที่จะตอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยมองว่าเป็นเพราะว่าท้องหรือเปล่าเพราะว่าภาพมันออกมาแบบนั้นน่าจะท้องหรือเปล่าค่ะพี่น้องคะเพราะว่าภาพออกมามันน่าสงสัยน่าสงสัยไม่ว่าจะภาพกริยาสังเกตดูค่ะพี่น้องคะตั้งแต่ที่ วันที่ฉลองครบรอบวันเกิดของเจ้าคุณพระก็จะก็จะมีภาพออกมามันมันจะแตกต่างกับเมื่อเดือนที่แล้วเดือนก่อนค่ะพี่น้องคะจะแตกต่างจากตรงนั้นมากเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีน้ำมีนวลขึ้นล่ะค่ะพี่น้องคะมีน้ำมีนวลขึ้นแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแต่ละตัวนี่เหมือนจะคับคับขึ้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นก็อยากให้สังเกตดูแต่ถ้ามันเป็นไปตามข่าวลือเพราะว่าตอนนี้ข่าวมันลือมากเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยเปิดดูทุกอย่างเปิดดู ทางคลิปทางอะไรเนี่ยก็จะจะพูดถึงเจ้าคุณพระก้อย แทบแทบทุกวันแทบทุกวันค่ะพี่น้องคะแล้วก็ข่าววงในก็ออกมาบอกว่าตอนนี้กำลังท้องรู้สึกว่าจะคลอดอีกไม่กี่เดือนเดือน อะไรสิงหากันยาสิงหากันยานี่แหละค่ะพี่น้องคะกันยาตุลานี่แหละค่ะถึงถึงขั้นขนาดนั้นเลยเราเองก็อันนี้ก็ไม่ได้ยืนยันค่ะพี่น้องคะแต่ถ้าเป็นจริงก็ยินดีชื่นชมก็ประชาชนปวงชนชาวไทยก็รอคอยค่ะพี่น้องคะรอคอยออกมาจะเป็นหญิงเป็นชายเนาะและที่สำคัญก็คืออ่าในหลวงของเรา เหมือนกับว่าดูแล take care เป็นพิเศษค่ะพี่น้องค่ะแม้กระทั่งที่เราเห็นตั้งแต่แรกๆที่ออกงานคู่กันออกงานบ่อยๆออกงานคู่กันก็จะใส่เสื้อผ้าจะเป็นดีไซเนอร์คนเดียวกันใส่เสื้อผ้าออกมาสีสันเหมือนกันลวดลายเหมือนกันออกมาตัดเย็บออกมาเหมือนกันอะไรยังไงซึ่งซึ่งเราก็จะให้ฉายาของเจ้าคุณพระก็เหมือนกับดีไซเนอร์ประจำตัวละมั้งค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าแต่งเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าสีสันเหมือนกันน่ารักออกอะไรกระหนุงกระหนิงน่ารักแล้วก็ดูท่าทางของ ในหลวงของเราก็เหมือนกับรักเอ็นดูเจ้าคุณพระก้อยนี่มากมายเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เราก็รอดูหรือว่าจะเป็นเพราะท้องก็ใส่ใจเป็นพิเศษหรือเปล่าอันนี้เราพูดภาษาแบบบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นเป็นสิ่งที่ชื่นชมชื่นชมล่ะค่ะที่ออกงานคู่กันใส่เสื้อผ้าคู่กันก็ถือว่าดีก็ถือว่า ประชาชนให้ความนิยมชมชอบอย่างที่ว่าแล้วก็ดีไซเนอร์ประจำตัวนี่ใส่เสื้อผ้าตัวไหนอะไรยังไงก็สวยงามมากมายแล้วก็กริยามารยาทอ่อนช้อยของเจ้าคุณพระก้อยนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราดูแล้วก็คือ ชื่นชมค่ะพี่น้องค่ะแต่พอมันมีข่าวออกมาว่า หม่อมก้อยท้องเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าฟ้องด้วยภาพเราก็เห็นตามภาพแต่ไม่มีใครไม่มีสำนักงานไหนออกมาชี้แจงว่าเป็นจริงหรือเปล่าเราก็รอรอลุ้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะว่าจะเป็นจริงเป็นปลอมอะไรยังไงเราก็รอโอเค เราติดตามกันต่อไปค่ะพี่น้องค่ะขอให้ข่าวลือตรงนี้เป็นข่าวจริงก็แล้วกันเพราะว่าเราเองก็รอลุ้นว่าจะเป็นจริงตามที่มีข่าวออกมาไหมอย่างเห็นภาพแล้วก็น่าสงสัยได้แล้วก็การที่ ในหลวงเอาอกเอาใจเป็นผิดปกตินี่หรือว่าจะเป็นตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้รอดูค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ